Start.
หน้าจานเขียนโมถึก โอ้ ด่านนั้นโคตรสวยเลยรู้สึก โอ้โห แล้วมันโหดตรงไหน ใช่ไอ้ ตัวพยาบาลโหดนะจ๊ะ แป๊บนึงนึงแป๊บแป๊บนึง
โอ้ยังโหดเลย
อืมคุณลืมเป็นของว่ะ
โอ้นางอินนี่อย่าง
แม่งแม่ง มาเป็น ต้องเอาดอกก่อน
โอ้โห ยิงเลเซอร์เนี่ย โอ้โห
ขอบคุณครับ
โหดอาจารย์เค ทำไมรู้สึกว่าด่านนี้มันสอดจัง
ต้องถึงมาอะไร
เว็บเดียว เยอะมาก แต่ทำไมมันใช้ skill ไว้ด้วยเป็น skill ไว้นี่ skill ของหมวกหมวก magnetic โอ้โหดูมันใช้ skill ไว้ด้วยโกงอ่ะ
ขอบคุณครับ ต้องเติมเลือด นะ ทำไมรู้สึกมันเคลียร์
เฮ้ย โกงมาก เนี่ย
ใครใครกินเลือดจ๊ะ
โกงยิงเลเซอร์โอ้โห
เฮ้ยโอ้ โอ้
โกงอ่ะ เฮ้ยอย่ายิงเลเซอร์โกง
มีต้องเลือดซ้าย
เฮ้ย โอ้โห magnetic แล้วเนี่ยเกลียด
โอ้โห อันนี้มีซ้ายนี่ว่า บ้า
เวลไอ้นี่อยู่เก็บเวลนางอินนางอิน โอ้โหอันจะเปิด
มีซ้าย
skill อ่ะ
โอ้นี่มีซ้ายเป็นฟ้าบ้า
มีคน มันโกงหรือเปล่า
โอ้โหแม่งมี
ยังไม่ได้ตกเลย
ซ้ายแม่งเนี่ย นี่อะไรวะ
รู้สึกว่านางอินมันวิ่งเร็วหรือว่าเพราะก็เยอะ เออมันตีได้ตอนตอนดูพื้นมัน เดี๋ยวซื้อนางอินดิ
มีโหดกว่า
ซื้อนางอิน แล้ว โหจานเคมันโกงอ่ะ ใช้ skill ใช้
โหดเกินไปนะ โหด อุ้ยโอ้โห
เดี๋ยวได้สัตว์เลี้ยงกัน
ไม่รู้มันทำจริงเลยด้วยนะ
แล้วก็มี skill หมวก magnetic ด้วยแล้วก็มี ไอหลังเลเซอร์ ก็มี skill หลังเลเซอร์ด้วย แทบไม่ได้ลุกอ่ะใช้
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหมันจะใช้อะไรมากมายอ่ะแทบไม่ได้ลุกเลย
ได้เลย
เออนางอินนางอินนางอินเจอนางอิน
เลยตอนนี้
โอ้ยเนี่ย แต่ จานเคแต่ใช้ skill ก็ว่าทำไมมันป่อจานจานเค มันป่อแต่มันตี
หวานเนี่ยเป็น
แรง มันแบบ
เป็นที่ใช้
โอ้โหยังโกงอ่ะ
ผมมีเป็นก่อนแล้ว
มันถึงเร็วตอนสู้จานเคมันยากอ่ะไอตอนตอนสู้อ่ะตอนเจอจานเคไม่มันมันเร็วก็จริงอะแต่ตอนสู้จาน โอ้ มัน ก็ยิงแต่ระเบิดมาไม่ โอ้มันเล่นแต่ระเบิดอย่างนี้จะสู้ไง
มา นี่นะฮะคงทำทั้งตัวมันเลย คงทำนั่งทั้งตัวเลยนะจ๊ะ
โอ้มันโกงอ่ะ จานแต่ละ
โอ้โห
โอ้จานเคโกงอาจารย์เค
มันเว้ย
เออ
แม่งโต
แทบไม่ได้ลุกอะใครโดนในจะใครโดนไอ้เสื้อนั่น ไม่รู้
งานเคเต็ม
ผมตายเดี๋ยวไม่ได้ตกแต่ยังไม่ตกจะสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้ยก็ทำมันก็สู้เลย เออนางอินมันต้องอัพอะไรนะ รู้เลยไอ้ท่าทางที่ว่ามัน เลย
นี่มันไหมเนี่ยถูกป่ะ หลบไม่ทันด้วย
โกงมาก โอ้โหที่ก็ไกลทางเดินไป
ผมนี่เอาหงของให้เขาเลย
โอ้ หมก
ที่โดนยิงด้วย
เก้ากระโดดเฮ้ยโอ้โห
นี่ อืมกูแม่งมาตายตอนที่แม่งจบพอดีเป๊ะเลย
เพื่อนเมติกระโดดระเบิดนี่แทบแทบกระเด็น เราต้องสู้สู้ถึงที่สุด เออ เลเซอร์ โอ้ คิวนี่ได้โอ้เห็นคนขับและอาจารย์เคคนขับ
อื ม ไอ้หาย อืม